ฟอกเงินมาถามจริง
ฟอกน่าจะฟอกเพราะว่าโหรวยแม่งเล่นทุกอย่าง
ฟอกเหรอพี่
Facebook จะไปออกแลมโบหรือเฟอร์รารี่สักอย่าง
เย้ย ต้องฝังกันเลย
ถูกต้องฝังกันเลยไอ้ฝังอยู่ตรงเนี้ยหลุมมันอยู่ตรงเนี้ย
งั้นมันก็ต้องตายดิ
ก็ต้องตายดิ
jasmio channel กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ครับอยู่ในช่อง jasmio channel นะครับทุกคนครับวันนี้นะครับเรามาบุกอภิชาติ
อภิ ฟาร์มไข่ไก่
ฟาร์มไข่ไก่นะครับทุกคนครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการผลิตไข่ไก่และการนำส่งไข่ไก่ในประเทศไทยเลยนะผมจะบอกให้เราจะมาเปิดคลิปอะไรตรงกลางแดดเลยเนี่ย
เออร้อนมาก
โอเคเดี๋ยวเราจะขับเข้าไปข้างในแล้วจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าวิธีเลี้ยงไก่วิธีนำส่งไข่ไก่เขาต้องทำยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะผมแต่ผมจะบอกทุกคนว่าเหมือนได้ข่าวว่าเขาฟอกเงินด้วยนะเขาไม่มีออกนู่นออกนี่ผมคิดว่าเขาน่าจะฟอกเงินเดี๋ยวนี้เราต้องไปถามเขาตรงๆเลยว่าเขาฟอกเงินจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันเลยดีกว่าไปทุกคนไปเลย
อุ้ยอุ้ยรองเท้าเขาอะ
ไอ้
โอ๊ย
เราลงกันดิ โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยครับทุกคน
โอ้
ทุกคนครับตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่แบบมาทุกคลิปอะทุกคนพี่พาไป
คือผมขอมาเกาะช่องคนดังเพราะช่องผมมัน
เฮ้ย
drop แล้วไง
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไหว้พี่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 
ช่องกู drop แล้วไงกูเลยมาขอเกาะช่องไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว้พี่พี่ไหว้พี่พี่ไหว้พี่ไม่เป็นไรน้องน้อง
เนาะ ปิดช่องเธอปิดคลิปเลยไปสัตว์เอ้ยเอากูมาฆ่าอีกแล้วไอ้มอสไอ้เหี้ยเอ้ย
มาวันนี้ พี่รู้จักเสี่ยยูใช่ไหม
จริงๆแล้วก็สนิทกับเขามากเลย
เขาฟอกเงินมาถามจริง
ฟอกน่าจะฟอกเพราะว่าโหรวยแม่งเล่นทุกอย่าง
ฟอกเหรอพี่
ไม่ทำทุกอย่างนะ
นี่ล่าสุดเห็นไปลงใน Facebook จะไปออกแลมโบหรือเฟอร์รารี่สักอย่างไอ้เหี้ยกูอยากจะให้ปปสนะครับมาตรวจสาขานี่หน่อยนะครับอภิชาติฟาร์มนะครับน้องๆนี่ดูดิรถไฟแดงนี่
ไอ้ ใช่เหรอ โอ้
รถมันนี่
นี่อันนี้เหรอ
ใช่นี่กูว่าฟอกยังไงก็ฟอก
ใช่ไหมพี่เรียก
ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ
เขาอยู่ไหมเนี่ย
ไอโย
ไม่เสียดิ
ไอเสียโย
วันนี้เราจะอยู่กับเสี่ยยูนะครับเสี่ยยูสวัสดีครับผมเสี่ยยูครับวันนี้ผมจะให้เสี่ยยูพามาดูฟาร์มไข่ไก่ครับผมที่อันนี้เป็นของเสี่ยยูเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วเรื่องฟอกเงินนี่จริงไหมเสี่ยยู
ไม่ได้ฟอกมันเหลือเอง
จริง
บอกฟอกแล้วบอกไม่ได้ฟอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้เสี่ยยูพาไปดูไก่ที่เสี่ยยูเนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะผมแล้วก็ดูวิธีการส่งออกดูทุกอย่างว่าไข่เนี่ยวันหนึ่งได้ทั้งหมดกี่ฟองนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแล้วตอนเนี้ย มีทั้งหมดกี่ฟาร์มครับเสี่ย
เฮ้ยพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
ไม่พอใจแล้ว
อะไรเนี่ย เสี่ยยูตอนนี้มีทั้งหมดกี่ฟาร์มครับ
มี3ฟาร์มครับอันนี้คือฟาร์มแม่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม
เครือข่ายแม่เครือข่ายลูกอีกเครือข่าย มึงก็มันเป็นกระบวนการเป็นทอดเป็นทอดไปเหี้ย
ยกตัวอย่างเรื่องมา
โอเคป้าเดี๋ยววันนี้เราจะให้เสี่ยยูพาเที่ยวฟาร์มไก่ของเสี่ยยูกันก่อนเลยดีกว่าครับผมไปเลยครับผม
ได้ครับ
Let's go
เริ่มจากตรงไหนไปกันเลย
สี่พร้อม5 4 3 2
เสี่ยยูคะเริ่มต้นทำฟาร์มไก่ได้ยังไง
อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆอยู่ๆแม่งยิงคำถามเลย ไอ้ ใครแม่งเขียนสคริปต์ให้มันอย่างงี้วะ พื้นที่ตรงนี้มีไก่ทั้งหมดกี่ตัวครับ
ตรงนี้มีประมาณ 70,000 ครับ
โอ้ 70,000 ตัวนะ
บอ
70,000นะ
พี่บอกว่ามันจะอมคอไก่ให้ดู
อมคอไก่ให้ดูเอาไก่เข้าในปาก
วันนี้คุณจะได้สาระไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เริ่มต้นอ่ะการทำฟาร์มไก่อ่ะเริ่มต้น
เริ่มต้นทำได้ยังไง
อ๋อ
แฟนวันนี้แฟนผมนอนน้อยแฟนผมนอน
เริ่มต้นมาจากพ่อแม่ผมทำมาก่อนครับตอนแรกมีไก่อยู่
อ๋อ
5,000 ตัวเองเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมันจะอยู่ข้างบ้านสองหลังแค่เนี้ย
อ๋อ
แล้วพ่อเขาก็ทำไปเรื่อยเปิดตลาดไปเรื่อยเนี่ยตลาดไปส่งกรุงเทพส่งอะไรเงี้ยขยายกิจการไปเรื่อยจนทุกวันนี้มีประมาณ 200,000 ตัว 200,000 ตัว 30 หลัง3 ฟาร์ม
โอ้โห
สาธารณสุขนี่ก็มาตลอดใช่ไหมพี่
มาทำ
คือมันมีทั้งหมด 5,000 ตัวก่อนแล้วก็ค่อยๆขยาย
ใช่
จนตอนนี้มีประมาณ 200,000 กว่าตัวแล้วนะทุกคนนะวิธีเลี้ยงไก่นี่มันยากไหมคือถามจริง
ไม่ยากครับเพราะเราไม่เลี้ยงลูกน้องเลี้ยง
อ้าว
ไม่น่าโตมาเลยเอ้ยแม่งเอ้ย
หมายถึงไก่เหรอ
ไก่ 200,000 ตัวจะให้ผลผลิต 160,000 ครับมันจะไข่มั่งไม่ไข่มั่งมันจะไม่ไข่
160,000
100%ถ้าใส่100 ตัวเนี่ยจะไข่มา80
อ๋อ
ตัวถึง90 ตัวต่อวัน
โอเคครับเสี่ยยูเดี๋ยวพาไปดูวิธีเลี้ยงไก่ของเสี่ยยูนะครับทุกคนตามเข้ามาครับผม วิธีดูไก่เนี่ยมันต้องอายุเท่าไหร่มันถึงจะทำไข่ให้เราได้ครับผม
ออกจากไข่มา4 เดือนถึงจะให้ผลผลิตได้แบบนี้
อ๋อ
เราต้องอนุบาลมันก่อน
คือมีตั้งแต่ลูกตัวเจี๊ยบเลยใช่ไหมตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วก็จะ
ใช่ใช่ใช่เคยเห็นไก่ชุบสีไหม
อ๋อไก่ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวให้เสี่ยยูแนะนำนะครับว่าดูยังไงไก่สุขภาพดีหรือว่าไก่ตัวไหนที่แบบมันไม่ไข่มันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับผมไก่นี่มันมีอายุ
พี่ว่าไก่มันส่งเสียงให้เราอ่ะ
มันไม่เป็นไรครับ ปกติแล้วผมเป็นคนที่แบบกลัวไก่มากนะครับผมจะบอกให้ผมไม่กล้าจับไก่นะครับเสี่ยอย่างนี้เราดูได้ไหมว่าแบบร่างกายเขาแข็งแรงหรืออะไรไหม
หัวแดงๆอย่างเงี้ยสุขภาพแข็งแรง
นี่เราพี่เบิร์ดจะอมหัวไก่ป่ะ
แต่ว่าเนี่ย
หัวออกมางั้นเลยเหรอ พูดเล่นนะเฮียอมจริงด้วย
อมหัวไก่ดิ ไอ้เหี้ย
ไก่กูตายแล้ววันเนี้ยตะเบิร์ด
แต่ไก่หอมแต่ไก่หอมไก่สะอาดไก่สะอาดจริงไม่เหม็น
ไม่เหม็นถ้ามันเหม็นเหม็นแล้ว
ไก่สาด
ใช่กินมันกินอาหาร
ใช่ไหมครับ เคยมีครั้งไหนมั่งขายไม่ได้เลยมีไหมครับแบบจุดที่แย่ที่สุดอย่างเงี้ยเสี่ย
แย่ที่สุดก็ตอนช่วงไข้หวัดนกปี หลายๆปีที่ผ่านมาที่เป็นโรคระบาด
อ๋อเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเอ้ยแล้วเสี่ยยูแก้ปัญหายังไงครับ
ก็ทำตามมาตรการของรัฐบาลที่เขาให้ฝังกลบแล้วก็ชดเชยให้เรา
ต้องฝังหมดเลย
ถูกต้องฝังหมดเลยขุดหลุมฝัง
ฝังไก่เนี่ยนะพี่
ใช่ฝังอยู่ตรงเนี้ยหลุมมันอยู่ตรงเนี้ย
งั้นมันก็ต้องตายดิพี่
ก็ต้องตายดิ ตายอยู่แล้วเพราะโรคระบาดมันก็ตายอยู่แล้ว
โอ้โห
โอเคค่ะน้องๆพี่ขอเสียงหน่อยค่ะ เอาสัตว์ไม่เนี่ย
ไม่เถอะเสียค่าข้าวมันเนี่ยเดือนนึงเนี่ยเท่าไหร่นะ
เดือนหนึ่งประมาณค่าอาหารประมาณ5 ล้านครับเดือน
โอ้
โอ้เฮีย
ค่าอาหาร5 ล้าน
ไก่200,000 ตัว
กินอะไรนักหนา
ไก่ที่นี่ดูแล้วดูรวมๆนะทุกคนว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเพราะว่าอย่างที่เสี่ยยูบอกว่าหงอนมันจะแดง
แดงหน้าแดง
ใช่หงอนแดงหน้าแดงอย่างเงี้ยอันนี้คือสุขภาพดีเนี่ยทั้งหน้าเลยนี่คือสุขภาพดีมากๆเลย
ล้างหงอนนะล้างหงอนนะ
คือ ต้องไปดูที่บ้านแล้วอย่างเงี้ย เสี่ยยูไม่ออก สะกิดใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูวิธีการคัดไข่ไก่
แยกคัดแยกเดี๋ยวผมพาไปดูคัดแยก
คัดแยกไข่ไก่ดีกว่าไปทุกคนไปกดไลค์กด sub ในช่อง jasmio channel เยอะๆด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเสี่ยยูกันด้วยนะโอเคครับทุกคนไปดูกันเลยไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดคัดกรองไข่
ใช่
โอ้อันนี้ใหญ่มาก
ไก่กันแล้วนะครับถ้าอย่างเงี้ยเสี่ยยูเห็นเลยปะรู้ป่ะว่าไข่เบอร์อะไร
มันเบอร์ศูนย์นะ
อ๋อเมื่อกี้พี่เขาก็ซิมาบอกเบอร์1
<laughs> นี่เอาไปปล่อยเครื่องเลยไงก็ลงเบอร์ศูนย์เดี๋ยวผมก็ปล่อยดูอ่ะ
อ๋อ อันนี้เบอร์0นะครับ
อันนี้เบอร์ศูนย์
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะผม
นี่ไหนลองจับของมอสหน่อยดิว่ารู้ไหมว่าเบอร์อะไร
พี่ก็มาจี้เอากันครับผม
ที่ผมหยิบมาที่ผมบอกว่าเป็นเบอร์ศูนย์อ่ะ
อ๋อแล้วมันจะคัดกรองอยู่ตรงนี้เลย
ก็มันใหญ่สุดไงเบอร์ศูนย์
เนี่ยตอนที่เราปล่อยเนี่ยเราก็เลือกแต่ลูกที่มันสวยๆปล่อยไปใช่ป่ะไข่แตกเราแยกมาอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยของไอ้มอสเล็กกว่านี้อีกอะ
อันนี้คือไข่ที่รวมๆกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
มาเรามาเดาไข่กันดีกว่า จับมาปุ๊บตัวต้องรู้เลยนะตัวเลือกไหนแล้วตัวต้องทายเบอร์ให้ถูกเขาเลือกก่อนก็ได้เขาอันนี้เบอร์0
อันนี้เขาว่าเบอร์น่าจะ3 2
เฮ้ย เดี๋ยวยูส่งซิกให้ด้วย
เอาอ่ะนี่เบอร์3
เอาดีๆ
โอเคเบอร์สามประมาณเบอร์สามทั้งสองลูกเลย
ใช่ครับ
ไม่เบอร์สองก็เบอร์สามทั้งสองลูกเลย
โอกาสถูก
ใช่
ดู
เบอร์หนึ่งทั้งคู่เลยนะทุกคนโอเคครับทุกคนครับจะถามเสี่ยยูว่าทุกวันนี้เคยเจอวิกฤตอะไรที่แบบหนักสุดมาก
เนี่ยโควิดเนี่ยแหละแต่ก่อนโรงแรมที่พัทยาผมขายอ่ะวันละประมาณ
วิกฤตโควิดนี่หนักสุดแล้ว
50,000 ฟองอ่ะผมขายอ่ะ
โอ
ตอนนี้ผมขายเหลือวันละประมาณ
้
25,000 เอง
โห
อ๋อคือได้ส่งออกโรงแรมด้วย
วันละนะวันละโรงแรม
วันละเลยนะ
พัทยาค้าผมประมาณ100 พันลงอ่ะตอนนี้เหลือประมาณ50เองปิดประมาณ50
ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมตัวถึงคิดว่าฟองเงิน
ให้เสี่ยยูฝากไว้หน่อยครับแบบสำหรับคนที่เขากำลังท้อกับชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปท้อเลย <laughs> ท้อไว้ทิ้งถือ
นี่เสี่ยยูเฉลยแหละแต่ว่าเรื่องฟอกเงินเนี่ยไม่เป็นไรเสี่ยยูเขาฟอกอยู่ โอเคมาวันนี้เราต้องขอขอบคุณเสี่ยยูมากๆนะที่พามาในวันนี้นะเดี๋ยวเสี่ยยูก่อนไปผมขอเล่นเกมกับเจียหน่อยได้ปะ
ได้
มีอะไรที่ฮิตมากเกี่ยวกับไข่ที่เราสามารถเล่นได้
ทุบไข่ทุบไข่ทุบไข่ ทุบไข่ให้แตก
ต้องทุบไข่ใช่ไหมครับ
ทุบไข่ไข่ทุบแตกได้เงิน1,000
แต่ถ้าใครทุบไม่แตกอ่ะ
ก็เสียเงิน1,000
เสียเงิน ตามนะโอเคจับมือนะเสี่ยยูให้เสี่ยยู
เซยูเป็นคนจ่าย
ไม่ใช่ เดี๋ยวโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะมาเล่นเกมแข่งกันเลยนะผมถ้าใครทำแตกคนนั้นได้1,000นะวางเงินเลยอ่ะอันนี้ของผมนะครับ
ของไอ้มอสแตกดิ
ไม่แตกเสี่ยยูเป็นคนเลือกไม่เกี่ยวกันเลย
ก็แลกกัน
ไม่แลกถ้าเสี่ยยูเป็นคนเลือกอ่ะ
แลกพูดแปลภาษา
ได้เดี๋ยวผมไม่ให้ใหม่
อ่ะ
เหมือนกันเลย เห็นเลย
แล้วมึงเตรียม
อะไรไม่ได้เตรียม
ให้ผมไม่เปลี่ยนให้เห็นเลยว่ามันนี่
ตัวเขาไปเลือก
เลือกเลยเหรอ
มันเตรียมมาเสี่ยยู
ไม่ได้เตรียม
เอามา
ไม่ได้เตรียม
เลือกเลยเลือกเลยอ่ะ
ตัวเลือกเลยอ่ะเดี๋ยวหาว่าเขาเตรียมอ่ะ
งั้นหนูเลือกอันนี้ของตัวอันนี้ของเขาอันนี้ของมอสไปถือเลยไม่ต้อง
พร้อมยัง
มา
ได้
เห็นไหมเออ 1 2 3
โอ้ย
เฮ้ย
เจ็บอ่ะ
ลองนี่หนึ่งละแล้วเดี๋ยวลองสีขาวดิเพราะว่าสีขาวแม่งแตกเลยก็แตก
ตัวของเอาตัวทำก่อนอ่ะตัวทำให้กล้องดูอ่ะ
เอาไปเปลี่ยนเรื่อง
เอาเดี๋ยวทำดิแตกไม่แตก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันกำหมัดเขาให้เอามือตบมันกำหมัด
ตัว แตกไม่แตก ให้เลยก็ได้เขาขี้โกงเองอ่ะ เย้
งั้นถ้าสมมติว่าถ้ามันแตก
ลูกนี้ลูกนี้อ้าว ลูกนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยว นี่ก่อน
ถ้าเสี่ยยูโกหกถ้ามันแตกเสี่ยยูต้องให้เจีย2,000
เอามือตบนะ
กันเนี้ยสีขาวเนี่ยเอานี่เลยอ่ะ
ตัวขี้โกงอ่ะ
โอเคครับทุกคนครับขอขอบคุณอภิชาติฟาร์มมากขอขอบคุณเสี่ยยูมากๆเลยนะครับผมวันนี้ก็เสี่ยยูฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
เฟซผมเลยสรัญยูอ่อนใจเอื้อครับ
โอเคครับ
แล้วก็เพจฟาร์มอภิชาติฟาร์ม
อย่าลืมนะครับไปติดตามกันเยอะๆนะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อนโม channel ไปถึง2 ล้าน subscriber ด้วยนะครับไปดูคลิปใหม่กันเลย
เดี๋ยว 2,000 เขายังไม่ได้เลย
เดี๋ยว
<laughs>
เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงเจอเธอมันเหมือนกับฝัน